โอเค สวัสดีครับ ก็กลับมาอยู่กับ Zummy the Cyclist นะครับผม วันนี้ก็จะมาพูดถึง ไอเทมเด็ด คือถ้าไม่มีก็ได้อะว่ากันตรงๆ แต่ว่าถ้ามีก็ดีกว่านะครับ นั่นก็คือ ชามัวร์ครีมนั่นเอง ก็เรียกกันภาษาบ้านๆกันนะครับ ว่าครีมทาตูดนะฮะ จะเป็นของ Big Spray นะฮะ ครีมทาจุดลับหรือครีมทาก้นชามัวร์ครีม ของ Big Spray ทาลงบนผิวสามารถทาซ้ำเมื่อขี่เป็นระยะเวลานาน คือมันจะมีทั้งที่เป็นอันนี้ก็จะเป็นกระปุกนะครับ แล้วก็จะมีแบบเป็นซอง คือเราก็สามารถ พกซองไปได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ช่วยลดแรงเสียดสีของผิวหนังขณะปั่นจักรยาน เคลือบผิวให้นุ่มขึ้น ให้นุ่มลื่น ไม่เกิดการเสียดสีหรือระคายเคืองผิว ช่วยแก้ปัญหาจากอาการเจ็บก้นจากการปั่น ทำให้ปั่นและฝึกซ้อมในร่มได้นานขึ้น ฝึกซ้อมในร่มได้นานขึ้น ผมมองว่าก็น่าจะเป็น ปั่นบนเทรนเนอร์อะไรเงี้ยนะครับ มีส่วนผสมของ shea cocoa butter และ coconut and almond oil ช่วยลดการเสียดสีและการระคายเคืองของผิวหนัง มีสารสกัดจาก tea tree oil มีคุณสมบัติต้านการอักเสบของผิวหนังนะครับแล้วก็ช่วยเพิ่มความนุ่มลื่น ชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยอะโลเวราและวิตามิน E pH balance เย็นสดชื่นสบายผิวแหมแล้วเอามาทาหน้าได้แล้วก็จริงๆมันก็ทาได้นะจะว่าไปแล้วอ่ะ แต่มันก็แปลกๆมั้งก็ที่ผ่านมามีที่ปั่นไปโรเซตต้านะครับมีไปกับอาร์มก็ไปด้วยกันแล้วก็ ก็ลองใช้คืออย่างไปโรเซตต้ากันเนี่ยนะ ก็ประมาณ3ชั่วโมงกว่าอะไรเงี้ยนะครับจริงๆอ่ะถ้าเราพูดกันตามตรงนะถ้าคุณขี่จักรยานมาตั้งนานแล้วอ่ะบางครั้งคือถึงคุณจะไม่ทามันอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้รู้สึกแบบ ไม่ได้รู้สึกเจ็บแล้วหรือว่าอะไรก็ได้นะครับแต่ถามว่าถ้ามันรู้สึกเจ็บหรือมันรู้สึกเสียดสีขึ้นมาเนี่ยด้วยความเคยชินที่เราปั่นมานานนะคือมันแบบ เหมือนมันด้านชาไปแล้วอะก็บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่ต้องทาก็ได้อะไรเงี้ยแต่ผมมองว่ามีทาก็ดีนะคือ อย่างหนึ่งเลยที่ ผมคิดนะครับคือผมรู้สึกว่ามันช่วย ในเรื่องของการเหมือนแบบยับยั้งพวกแบคทีเรียอะไรเงี้ย คือมันไม่ใช่ว่าคุณปั่นเสร็จอะถ้าสมมติว่าคุณทาแล้วคุณไปปั่นแล้วปั่นเสร็จแล้วคุณไม่ต้องอาบน้ำก็ได้เลยมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือเราก็ต้องทำความสะอาดอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าอันเนี้ย มันเหมือนกับแบบอย่างน้อยเราปั่นนานนะสมมุติเนี่ยผมปั่นไปแปดริ้วอะไรเงี้ยมันก็3ชั่วโมงก็มันก็ต้องเหงื่อออกอยู่แล้วถึงแม้ว่าไอ้ช่วงที่ปั่นเนี่ยมันจะ อากาศเย็นไม่ร้อนแต่ว่าการที่เราปั่น ควงขาแล้วก็มันอยู่ในร่มผ้ายังไงมันก็ต้องมีเหงื่อซึมออกมานะครับแล้วแบบไม่ว่าจะเป็นโคนขาหนีบ หรือว่าจะเป็นว่ากันตรงๆเลยร่องก้นอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีเหงื่ออยู่แล้วไอ้การที่ทาพวกนี้ไว้ทาชาโมครีมไว้อะมันก็ดีกว่าไม่ทาอะไรเลยอย่างหนึ่งเลยเนี่ยอันนี้ก็เล่าให้ฟังกันเนาะคือบางครั้งเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยตอนช่วงที่ผมไม่ได้ใช้อะนะ ไม่ได้ใช้ชาโมครีมเนี่ยมันก็มีบ้างบางวันที่รู้สึกว่า มันคันเว้ยคือพอมันปั่นนานๆอะไรเงี้ยมันเริ่มร้อนขึ้นแบบเราควงขาเราทำเซตหนักๆบางที มันก็ รู้สึกคันๆก็พอใช้เนี่ยมันก็ไม่คันนะครับคือมันอาจจะด้วยความที่ว่ามันช่วยยับยั้งแบคทีเรียช่วยลดการเสียดสีนู่นนี่นั่นมันมีความเย็นอะไรอยู่เนี่ยมันก็มีสาร สรรพคุณที่บ่งบอกไว้นะครับผมว่ามัน ก็ช่วยนะแต่ว่า อันเนี้ยมันอาการที่ของแต่ละคนเวลาปั่นจะเจ็บจะเสียดสีเป็นแผลถลอก อะไรก็แล้วแต่มันก็คงไม่เหมือนกันนะเหมาะกับทุกๆคนแหละถ้าคุณขี่จักรยานนะถามว่าไม่ใช้ก็ไม่ผิดแต่ผมมองว่าถ้าใช้ก็ดีผมทาตรงไหน โคนขาหนีบผมทาโคนขาหนีบทั้งสองข้างนะครับ ร่องก้น แล้วก็ ลูกอัณฑะก็ทานะครับแล้วก็รวมไปถึง บริเวณอวัยวะเพศก็ทานะครับ หรือถ้าคุณไม่ทาที่บริเวณก้นอะไรก็แล้วแต่เราสามารถไปทาที่ตัว เราใส่บิบใช่ไหมครับก็ตรงแผ่นฟองน้ำมันได้ นะฮะ โอเคก็มาแนะนำกันผมว่าก็เป็นของที่ หลายๆ ครั้งคนก็มองข้ามนะคือมันอาจจะแบบเล็กๆน้อยๆไม่ได้ทำให้คุณเร็วขึ้นไม่ได้ทำให้แข็งแรงขึ้นแต่มันก็ รักษาจุดซ่อนเร้นของคุณนะครับที่จุดนั้นของคุณมันถูกเสียดสีถูกบีบอัดอยู่ตลอดเวลาน่ะก็มีอันนี้ไปช่วยก็น่าจะดีนะฮะโอเคก็มาแนะนำกันนะครับยังไง ลองใช้กันดูนะ แล้วแต่ว่าใครจะซื้อแบบไหนอะไรยังไงก็คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันนะฮะใครทาเยอะทาบ่อยทาแล้วรู้สึกยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังโอเคก็ขอบคุณที่รับชมครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ